สวัสดีครับ ชื่อ Nuch นะครับ ประจำอยู่ที่ True Shop เซ็นทรัลนครศรีธรรมราชนะครับ วันนี้เราจะสอนวิธีการอ่าส่งไฟล์ภาพวิดีโอหรือรูปภาพนะครับ ได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ เพียงใช้แค่ Quick Share เป็นการแชร์ภาพและวิดีโอจากต้นฉบับไปยังอีกเครื่องหนึ่งได้ไม่สูญเสียรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ ว่าเป็นวิธีแบบไหนกันนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็เอามือถือของเรานะครับ เข้าไปที่แกลเลอรี่นะครับ อ่า แล้วเราก็ไปที่สามจุดตัวนี้นะครับปึ๊บ แล้วก็เลือกคำว่า Quick Share นะครับปึ๊บ เราจะส่งรูปวิดีโอไปยังอีกเครื่องนี้นะครับ เครื่อง เอส ยี่สิบสอง ตัวนี้นะครับ อ่า ก็คือ เอส ยี่สิบสอง ตัวนี้ขึ้นมาบอกแล้วนะครับ แล้วก็กดเข้าไปจึ๊ก อ่า เห็นไหมฮะ มันจะส่งมาฝั่งตัวนี้แล้วก็เรากดยอมรับ เห็นไหมฮะ รวดเร็วมากๆเลยนะครับ แค่ไม่กี่วินาทีเองก็สามารถได้ภาพที่เราต้องการได้ฮะ เราก็มาเปิดดูนะครับ เห็นไหมฮะ ได้ภาพจากต้นฉบับมาเลยนะครับ ตัวนี้ ง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะรูปอย่างเดียวฮะ วิดีโอก็ได้นะครับ มันก็ได้ทั้งนั้นเลย อ่า เห็นไหมครับ วิธีการง่ายๆ ในการส่งภาพส่งไฟล์วิดีโอก็สามารถคุณก็สามารถทำได้นะฮะ ลองลองไปเอาใช้ ลองเอาวิธีนี้ไปใช้กันดูนะครับ เผื่อว่าจะได้ใช้งานได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ